Extra Wash Mosaic Cleaner น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำและสุขภัณฑ์ ห้องน้ำและสุขภัณฑ์บ้านผมสะอาดหอมตลอดเวลาเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองจะช่วยขจัดคราบเปื้อน หินปูน และคราบเหลืองที่มองไม่เห็นบนกระเบื้อง อ่างอาบน้ำ โถส้วม ที่อาบน้ำประตู และอ่างล้างมือ มีคุณสมบัติที่ช่วยขจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียครับ ผสมด้วยหัวน้ำหอมให้กลิ่นหอมสดชื่นสำหรับห้องน้ำของคุณ นอกจากทำความสะอาดห้องน้ำแล้ว ช่วงโควิดแบบนี้ ผมรู้ว่าพี่ๆน้องๆทุกคนห่วงเรื่องเชื้อโรคใช่ไหมครับ ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่า สามารถนำน้ำยาไปผสมกับน้ำแล้วใช้ฉีดพ่นกุญแจบ้าน ประตู ลูกบิด เก้าอี้ ราวบันได เป็นต้นครับ แล้วเช็ดออกเพื่อฆ่าเชื้อได้นะครับ นี่เลยเคล็ดลับง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับว่าซื้อแค่หนึ่งขวด แต่ใช้งานได้หลากหลายมากมายจริงๆเลยครับ ปริมาณสุทธิต่อหนึ่งขวดนะครับ มี หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับ เลือกน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ Extra Wash สิครับ รับรองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณชาย เรื่องงานบ้านจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับเราอย่างแน่นอน ขั้นตอนการสาธิตขจัดคราบเปื้อนคราบเหลืองนะครับ ห้องน้ำสะอาด หอมสดชื่น ไร้แบคทีเรียและเชื้อโรคนะครับว่าเราจะอาบน้ำกันอย่างมีความสุขภายใต้ห้องน้ำที่สะอาดสดชื่นและไร้เชื้อโรค ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ นอกจากห้องน้ำห้องส้วมแล้วนะครับ อ่างอาบน้ำบัสแท็บก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้นะครับ สะอาดสดชื่นนะครับ หอมกรุ่น แล้วก็ไร้ซึ่งเชื้อโรคและแบคทีเรีย ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ สนุกกับการทำความสะอาดนะครับ สะอาดล้ำลึก หอม สดชื่น ไร้เชื้อโรคและแบคทีเรีย เพื่อทุกคนในครอบครัวอันเป็นที่รักของเราทุกคนนะครับ สุขอนามัยเป็นเรื่องสำคัญมากครับ ผลิตภัณฑ์ Extra Wash Mosaic Cleaner ผมบอกได้เลยนะครับว่า ทุกๆครอบครัว มีห้องน้ำครับจำเป็นมากที่จะต้องทำให้ครอบครัวของคุณนั้นมีห้องส้วมห้องน้ำที่ปราศจากเชื้อโรคแบคทีเรียหอมสดชื่น ผมบอกได้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้านของผมใช้มาตั้งแต่ออกจำหน่ายเลยครับ ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ Extra Wash Mosaic Cleaner by Sulian ห้องน้ำหอมสะอาดสดชื่นไร้แบคทีเรียและเชื้อโรค by สุเรียน